สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ ตอนนี้เลนก็อยู่กับรถ Toyota New Fortuner คันนี้เลย วันนี้ลูกค้าเข้ามาอัปเกรดใส่เป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะ แล้วก็ยังมีในส่วนของยางลดเสียงแบบสอดอีกด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ฟังก์ชันนะคะ ใช้งานยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวยางลดเสียงแบบสอดค่ะนี่เลย สอดเข้าไปที่ขอบยางประตูเดิมแบบนี้นะคะ ทั้ง สี่ บานแบบเต็มบานประตูเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของลดเสียงลมเสียงกระพือนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวขอบยางตัวนี้นะคะ ก็เสื่อมช้าลงอีกด้วยนะคะ ก็เป็นที่นิยมติดในรถ New Toyota Fortuner นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ นี่เลยฟังก์ชันแรกนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดอยู่ข้างคนขับค่ะ ตัวนี้เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่ก็จะมีไฟแบบนี้ติดขึ้นมาค่ะ ตัวนี้เราสามารถสั่งงานได้ทั้งกดเปิดแล้วก็กดปิดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อเลย ก็จะมีทั้งหมดอีก สาม ฟังก์ชันนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดฝาท้ายค่ะ สั่งปิดแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ อ่า ปุ่มเปิดเดิมนะคะ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ แค่กดบีบแบบนี้นะคะ ก็สามารถเปิดฝาท้ายขึ้นมาได้เลยค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องดึงหรือกระชากให้หนักมือแล้วนะคะ ต่อไปฟังก์ชันตัวรีโมทนะคะ นี่เลยก็ใช้เป็นตัวรีโมทเดิมนะคะ ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงรีโมทของลูกค้านะคะ สั่งงานโดยการกดปุ่มคลายล็อกนะคะ สาม ครั้ง ก็สามารถใช้งานได้ทั้งกดเปิดแล้วก็กดปิดเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมากดเปิดกันให้ดูอีกครั้งหนึ่ง และฟังก์ชันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็สามารถสั่งงานได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดเลยนะคะ เดี๋ยวเรนจะมาเตะปิดให้ดูค่ะ นี่นะคะ เตะง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ทำงานไวด้วยแบบนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตะเปิดกันให้ดูค่ะ นี่แบบนี้ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ safety นะคะ เป็นระบบกันหนีบค่ะ เดี๋ยวเรนจะมา test ให้ดู นี่นะคะ แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมด สี่ ฟังก์ชันนะคะ แล้วก็มี safety เป็นกันหนีบแบบนี้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าในรถ Toyota New Fortuner แบบนี้นะคะ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ที่เพจ JSPRO ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจฝาท้ายไฟฟ้า พี ทู เอ็ม Auto Shop by JSPRO นะคะ ยังไงก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ที่ช่อง JSPRO ด้วย สำหรับวันนี้เรนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ